สวัสดีค่ะ วันนี้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นรีวิวร้านอาหารใกล้บ้านอ่ะคุณผู้ชมลองดูคนหนุ่มๆนะที่อยู่ซูมไปเลยนะที่อยู่อยู่ด้านตรงข้ามหนุ่มคนนั้นนะคะ เออเราดูกันนะคะว่าเขาเป็นใคร เขาคือน้องของดิฉันเองนะคะคือน้องพีมที่จะมาเป็น guest ของเราวันนี้นะคะหลังจากวันก่อนที่มากับป่านเคลกนะคะมา survey มาเดินรอบๆเนี้ยก็เลยอยากจะ unseen คนที่นี่ว่าใครก็ตามที่เรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งชาติเมอริแลนด์นะคะว่าเขามีชีวิตเป็นไงก็เลยอยากจะชวนทุกคนอะมาดูกันวิดวิวถ่ายวิดีโอนะจ้าสวัสดีน้องพิมพ์ทักทายหน่อยเร็ว
ฮะ
ทักทายสวัสดีกับผู้ชมหน่อยนะคะกับ
ไลฟ์แบบเนี้ย
<laughs> ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์วันนี้น้องพิมพ์เขาจะมาเป็นไกด์นะคะพาทุกคนเนี่ยมามาดูป้ายหน้าโรงเรียนก่อนอยากให้น้องพิมพ์เล่าหน่อยว่าโรงเรียนนี้มันมันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรทำไมวันนี้ต้องแบบว่ามาให้พิมพ์ช่วยแบบ
ที่นี่เป็นมหาลัยแห่งชาติแมริแลนด์ก็คือ อยู่ติดกับอยู่ใกล้ดีซีอยู่ยี่สิบนาทีดีซีก็คือไปทางนี้ดีซี
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเมืองเขาเรียกว่า College Park มหาลัยนี้มีอยู่สาม campus
สาม campus เหรอมีที่ไหนบ้าง
ใช่ มี College Park มี Baltimore County
อ๋อที่บอลติมอร์ฮะ
แล้วก็มีไอ้ Global Community มันเป็นแบบออนไลน์
และ
ไม่ใช่ทางเข้าหลักนะ
ไม่ใช่ทางเข้าหลัก
ทางเข้าหลักจะอยู่ล่างตรงนู้นถ้าจะมีตึกใหญ่ๆตรงนู้นอยู่
อ๋อเออ
เป็นทางเข้าหลัก
ก็เป็นบริเวณ College Park นะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันนี้น้องพิมพ์เขาจะพาไปคือคลิปวิดีโอของพี่เต้ค่ะพิมพ์จะเป็นแนวที่แบบว่าให้น้องอะแบบพาไปแนะนำร้านอาหารอร่อยๆใกล้ๆมหาวิทยาลัย ทีนี้ พิมพ์พอจะนึกออกไหมว่ามีมหาแบบร้านอาหารไหนที่มันแบบอร่อยอร่อยในย่านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็คือถนนตรงนี้เขาเรียกว่า Baltimore Avenue
อ่าฮะ
แต่ว่าเด็กมหาลัยจะเรียกว่า Route วันเนี่ยว่ามันจะเป็นเลขหนึ่งอยู่เนี่ยเลยเรียก
เออ
Route วัน
อ๋อ เออเออเออ
ก็จะมีร้านอาหารมี Target
เออ
กินโดนัทแล้วก็ร้านอาหารไทยก็อยู่ตรงนี้ที่เราพาไป
อ๋อเป็นร้านอาหารที่ พี่เต้นะคะยามว่างก็จะมารับจ็อบนี่แหละนะแล้วก็น้องพิมพ์แต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องต้องแบบว่าขยายความนิดนึงว่าทำไมถึงทำได้เพราะว่าเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าน้องพิมพ์เนี่ยถือเป็น American citizen ที่นี่เพราะว่าได้จากการเกิดใช่ไหมได้จากการเกิดที่นี่
ใช่เอ่อคุณแม่เกิดที่นี่
คุณแม่เกิดที่นี่น้องพิมพ์เลยได้สัญชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพิมพ์ไม่ใช่เป็น
คือเลยได้
เอฟ วัน นะคะไม่ใช่เป็น Type เอฟ วัน อ่ะอันนี้คือถนนที่น่าสนใจนะคะ
แล้วตอนเดลี่อันนี้เป็นร้านร้านอาหารกรีก
กรีดเลยเหรอ
อาหารกรีกอาหารกรีกก็จะขายพวกเอ่อจะมีพวกเนี่ย gyro บอกว่าอร่อยมาก
โอ้โห
แล้วมีอยู่สิบสิบเหรียญคือแบบว่าได้ทั้ง fries ทั้ง gyro มีโค้กด้วย
อ๋อ
เป็นอาหารที่แบบว่าสมมติเราไปเที่ยวบาร์เที่ยวอะไรกันมาก็จะมามาอยู่ที่ร้านนี้
โอ้โห
ดังนั้นวันศุกร์สักประมาณตีหนึ่งตีสองร้านนี้จะ
คนแน่นเลยปะ
ลาแถวจะยาวถึงตรงนี้เลย
โอ้โห แต่เนี่ยพี่เคยเห็นตอนคืนนะโอ้โหแบบสุดยอดมากเลยเวลาพี่ผ่านเหมือนกันเออ
ก็เนี่ยบาร์ตัวนี้คือบาร์หมดเลยอันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลย
เออนี่คือบาร์ อ๋อ
อันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่บาร์
ร้านนี้ก็พี่ก็ ชื่อร้าน
ร้านเรามีมีขายพวกราเมงขายข้าวผัดอะไรเขาแต่ข้าวผัดเขาสู้สู้ร้านเราไม่ได้
อ๋อ สู้อร่อยไทยไม่ได้นะคะ
สู้อร่อยไทยไม่ได้
บรรดาแม่ๆเราอร่อยกว่านะ
อันนี้เป็นร้านอาหารอ่าร้านนี้อร่อยเป็นร้านไก่ ไก่ย่างเป็นไก่ย่างสไตล์เอ่อเขาเรียกไก่ย่างสไตล์
อ๋อ
peri peri
อือฮึ
ก็คือเป็นอาหารคล้ายกับฝั่งแอฟริกันหน่อยๆแต่มีรสชาติคล้ายๆไก่ย่างวิเชียรบ้านเรานิดนึง
อืมอืม โอ้โห
อร่อยอร่อยนั่น
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น town ที่น่าสนใจมากนะ มีคนแบบว่าไปมาแบบเดินดูเยอะแยะมากมาย
อันนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็น mall แล้วจะเป็นคล้ายๆแบบ shopping center ของตรงนี้
อ๋อ
ก็จะมีเนี่ย Five Guys Cava Chipotle
แล้วก็มี
อาบะ
เออ ก็เป็นแหล่งเขาเรียกอะไร community อะเนาะ ก็คือแบบว่าซื้อเหมือนคล้ายๆตลาดบ้านเราอะถ้าเรียกภาษาบ้านเราอะเนาะ
เพราะว่าเมืองนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่มหาลัยอย่างเดียวนะ
อือฮึ
มันจะมีบ้านเมืองคนด้วย
อ๋อ
อยู่จะอยู่ฝั่งด้านหลังตรงนี้ เข้าไปในซอยที่ร้านอาหารไทยเมื่อกี้เลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นโอทาวบ้านคนมันจะเยอะมาก
อพาร์ต อ๋อ เออ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งมีสตาร์บัคอะเนาะ ก็คล้ายๆกับทุกๆ town แหละ
เป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็น
อาหาร
ป่าทอมิก็ฝ่าอยู่ตรงนี้
สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้นะ ก็เป็นแบบว่าเมืองนักเรียนป่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองนักเรียนเลยป่ะ
ใช่เป็น college town เมืองนักเรียนเลย
ถ้า ถ้าเทียบบ้านเราก็น่าจะเป็นอะไรนะ
ประมาณธรรมศาสตร์รังสิต
เออธรรมศาสตร์รังสิตหรือไม่ก็รามคำแหงวะถ้าแบบนั้นหน่อยก็รามคำแหงเนาะแล้วก็อาจจะ
ธรรมศาสตร์รังสิตใช่ อ่าประมาณประมาณ
สวนอ้อยอย่างเงี้ยของเด็กสวนดุสิตอย่างเงี้ย เออย่านๆนั้นนะก็จะเป็นแบบนี้จริงๆอืมโหน้องพิมพ์นี่สวยมากเลยพอจะบอกมันที่นี่คือที่ไหนคะ
อันนี้เป็นเขาเรียก South Campus Common มันเป็นอพาร์ตเมนต์ของมหาลัยคือแถวๆนี้มีอพาร์ตเมนต์ของแบบว่าเอกชนด้วย
เป็น อ๋อ
แล้วก็ของที่มหาลัยทำเอง
โอ้โห
อ่านี่คือมหาลัย
มหาลัยเมอริแลนด์นี่เป็นมหาลัยของรัฐหรือเปล่าคะ
ของ
ของรัฐบาลนั้นนี่คุณดูนะคะ มหาวิทยาลัยของรัฐบาลของอเมริกานะคุณ ติดอันดับที่เท่าไหร่พอจะบอกพี่เต้ได้ไหมน้องพิมพ์
อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
เราเขาที่พี่จำได้มันน่าจะเป็นที่ว่า
สิบกว่า
หนึ่งหนึ่งในยี่สิบอะ
หนึ่งในยี่สิบน่าจะ
ประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเออ เป็นมหาลัยที่มีขนาดใหญ่มาก พอๆกับมอชอได้ปะ
รู้สึกว่าคนน่าจะมีประมาณสี่หมื่นถึงห้าหมื่นคน
นักเรียนเนาะ
นักเรียน
นี่ South Campus Common นะคะแล้วดูป้ายดู
เพราะว่ามีมีอยู่เจ็ดตึก
เขามีแบ่งว่าว่าตึกนี้เป็นของคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมี
อ๋อไม่มีไม่มี
ก็คือใครจะมาเช่าก็ได้
รวมเลยพวกนี้ก็คือหอหมดเลย
ก็ คุณพระช่วย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่ดีกว่า Washington Quad
อืม
คือเหมือนเป็น จุดรวมจุดหนึ่งที่จะมีแบบหออยู่รอบๆก็จะมีเหมือนกิจกรรมเหมือนจะมีวอลเลย์บอลอะไรตรงกลางด้วยก็คือขึ้นไปตรงนี้
อืม แต่วันนี้ไม่น่าจะเห็นมีกิจกรรมอะไรหรอกนะเพราะว่าเพราะว่า
ไม่นะเพราะตอนนี้เป็น Thanksgiving Break
ใช่เผื่อเขาต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าพี่เต็กเนี่ย
วันว่าง
คือจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็นัดคิวแบบว่ากับพิมพ์กับพี่เต็กแบบจะนัดคิวมาเจอกันเนี่ยคือยากเหมือนกันก็เลยเลยเนี่ยอย่างหลังจากจบอัดเทปนี้แล้วเนี่ยพี่เต็กก็จะเดินทางต่อไปที่นิวยอร์กนะคะแล้วก็จะไปไป unseen ชีวิต เด็กนิวยอร์กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่ก็นัดเด็กที่นิวยอร์กไว้แต่ก็ดูท่าแล้วคงไม่ได้ไป <laughs> เพราะเด็กมันก็ไม่ค่อยว่าง อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันเหรอ
อันนี้คือไม่อันนี้คือเรื่องหอครับเป็น dorm
เป็นหอ
ใช่
ใช้ทำอะไรอ่ะ
นักเรียนอยู่ที่นี่หมดเลย
อุ้ยแต่หาทำไมมันสวยอย่างนี้วะ สวยมากอ่ะ คุณผู้ชม
แต่หอหอพวกนี้คืออยู่มาน่าจะเกือบหลายสิบปีหลายร้อยบางหอก็เป็นร้อยปีเหมือนกัน
โอ้โห
อย่าง
คลาสสิกมากเลย ต้องขออนุญาตไม่สามารถจะเข้าไปถ่ายได้นะคะ เนี่ย อันนี้คือบรรยากาศของคนที่แบบว่ามาเรียนที่อเมริกาจริงๆ ถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดคนอยากจะมาเรียนที่เนี่ยต้องทำไงบ้างอะพิมพ์เล่าให้ฟัง
ต้องสอบ เอส เอ ที ก่อนอย่างแรก เอ เอส เอ ที หรือ เอ ซี ที
อ่าฮะ
ต้องมี อ่า transcript
อือฮึ
แล้วก็ TOEFL TOEFL ไอ
TOEFL
เอล
TOEFL ไอ เอล นี่คะแนนเท่าไหร่
คะแนนแล้วแต่มหาลัย
แล้วแต่มหาลัยว่าเขา
แต่ว่าถ้าอยู่ก็คืออย่างน้อย แปดสิบ ขึ้นไปก็ได้แล้ว
น้องพิมพ์น้องพิมพ์เรียนคณะอะไรหนู
อ่าที่เรียน biochemistry ครับ
อ๋อ เป็นพวกเอ่อนักเคมีอะเนาะ ประมาณนั้น แล้วสาขาเนี้ยเขา require requirement เท่าไหร่หนู
มันไม่ใช่เป็นสาขาแบบว่าแต่ละมหาลัย
อ๋อ คือขั้นต่ำเลยใช่ไหมแบบว่า
ครับที่นี่ถ้าจะจำไม่ผิดประมาณ เก้าสิบ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าสมมติจะไปแบบพวกฮาร์วาร์ดอะไรพวกนั้นประมาณร้อยขึ้น
อ๋อ ก็
ใช่
ก็ไม่ถือว่าไม่หนักมากกลางๆเผื่อใครเป็นแรงบันดาลใจเป็น
ก็ไม่
inspiration สำหรับน้องๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่อยากจะมาเรียนต่อที่มหาลัยแห่งชาติแมริแลนด์เนี่ย ก็สามารถที่จะรู้นะว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะ
นี่จะไปทางหอพิมพ์
อ๋อเนี่ยเหรอทางจะไปหอพิมพ์
อ่าเป็นพิมพ์จะอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
อยู่ลงไปตรงนู้น
วันนี้น้องพิมพา อยากจะบอกว่าเด็กๆหอพิมพ์เนี่ยแซ่บมากนะที่มาที่ร้านเนี่ย โอ้ยแต่ไม่สามารถจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูได้นะคะ แต่วันนี้รู้สึกดีเนาะ เพราะถ้าเกิดวันธรรมดาเนี่ยคงไม่โล่งอย่างนี้เนาะ
ไม่โลไม่โล
คนเต็มอ่ะ รับประกันได้เลย
มันก็จะเงียบเหงานิดนึง
ใช่ เพราะวันนี้มันแบบ Thanksgiving คนก็ค่อนข้างจะออก ดูดิที่นี่สะอาดมากเห็นไหมก็มีกระลงกระรอกเห็นปะสวยจริงๆนะ สวยมากๆเลย นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พี่เข้ามา
ก็จริงอ่ะ
ลึกขนาดนี้เลยนะ
อืม
นี่ถือว่าครั้งแรกจริง
อันนี้เป็นหอที่เขาเพิ่งสร้าง
ๆอ๋อ
เป็น Frederick Hall เป็นหอเขาก็เด็กเอ่อ honor student
อืม
เป็นเด็กแบบว่าที่เขาได้ทุนได้อะไรมาเรียนที่อยู่หอนี้
โอ้โห
<laughs>
สวยมาก ตึกใหญ่มาก
แต่ว่า
นี่เดินมาอยากบอกว่าขาจะฉีกแล้วนะเนี่ย ปกติจะไม่เดินเยอะขนาดนี้เลยแต่เค้กจะรู้เลยนะเนี่ย
ก็ตอนปีหนึ่งเนี่ย
Welcome Hall
ทีมกับเพื่อนทีมที่เจอกันที่อยู่กันตอนเนี้ย
Visit ของมัน อ่ะฮะ
จะเจอกันที่หอนี้
มันเป็นหอหอพัก
เป็นหอ เป็นหอนักเรียนสามหอนี้จะเป็นหอหนึ่งในหอที่เก่าเก่าแก่ที่สุดในมหาลัย
โอ้โห
ประมาณ
สวยงามมากนะคะ
ถ้าจำไม่ผิดอายุก็น่าจะเกือบเกือบร้อยปีแหละ
เป็นศิลปะอะไรอ่ะ รู้ป่ะ
เออไม่แน่ใจแต่รู้ว่าเขาที่นี่จะเป็นธีมอิฐแดง
เออเออใช่ใช่ทางลง
ที่นี่จะออกเป็นธีมอิฐแดงกัน
ธีมอิฐแดง
ขึ้นอย่างเงี้ย
เดินมาเนี่ยแบบ
พวกนี้ก็คือหอหมดเลยนะเห็นตรงนี้หอหมดเลย
อืม อย่าเดินมาตั้งนานแล้วนะเจอในหอ แล้วตึกเรียนอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่อีกฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเลยเนาะอืม
เดี๋ยวต้องข้ามตึกเรียนมันจะต้องข้ามตรงกลางเขาเรียกว่า McKeldin Mall มหาลัยถ้าเป็น campus ที่อเมริกาเนี่ยจะมี McKeldin จะมี mall หมด mall คือสนามหญ้าตรงกลางของมหาลัย
เออ
อ่า
เพื่อ
เข้าไป ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดของมหาลัยก็อาจจะมีสองอัน
ใหญ่มาก แม่งเอ้ย แล้วก็เดินไกลมากด้วยนะที่เดินแบบสุดยอดแม่
แล้วก็ฝั่งนี้
โอ้โห
อันนี้คือ The Mall McKeldin Mall
ก็คือพูดง่ายๆสนามหญ้า
ที่มันจะอยู่อ่ะ
ตรงใจกลาง
ตรงใจกลางมหาลัยใช่
เป็นใจกลางของ
แล้วก็พวกเอ่อประธานอธิการบดีอะไรพวกนั้นจะอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โหริบลิ่วเลยนะคะคิดดูดีว่ามันจะกว้างขนาดไหนนะคุณผู้ชมเอ้ย
ตรงข้าม
น้องๆ เอ้ย
ถ้าอยู่จากตรงนี้ฝั่งขวาเนี่ย ก็จะเป็นพวกหอพวกอะไรที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อกี้
เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่
นะไปฝั่งเนี้ยจะเป็นเริ่มเป็นห้องเรียนแหละ
อ๋อนี่ก็คือเป็นตึกเรียน
เพราะพวกนี้พวกนี้ก็คือห้องเรียนแหละนะ
อ๋อ นี่ก็ห้องเรียน
พวกนี้คือตึกเรียนหมดเลย
อ๋อ ค่อนข้างจะ คือเป็นเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มากอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ก็นานนาน
ก็ตึกใหญ่มากนะครับ เป็นหอสมุด คือถ้าเทียบจริงๆนะก็จะประมาณแบบ รุ่นรุ่นจุฬาบ้านเราอะนะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่คนคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักมหาลัยแห่งชาติแมริแลนด์เนาะ
ไม่ไม่
จะรู้แต่แบบว่า เออ อาจจะเป็นแบบว่าจอร์จทาวน์พวก
เอาจอร์จวอชิงตัน
แล้วก็
เจมส์แมดิสัน
คอนเนลใช่ไหมส่วนใหญ่คนจะไปตรงนั้น
คอนเนลเยลจอห์นฮอปกินจะแบบพวกชื่อใหญ่ๆหน่อย
อืม แต่อันนี้ก็เป็นก็เลยอยากจะชวนชักชวนทุกคนนะเผื่อจะมาสนใจอยากจะมาอยู่แถวๆแมริแลนด์นะคะดีซีเวอร์จิเนียอะไรอย่างเงี้ยก็อยากชักชวนให้ให้มาเรียนโรงเรียนนี้ อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวเราจะพากันไปรูปนะคะ คือเห็นเต่าตรงนี้ไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็นเต่าเป็นความเชื่ออีกอันหนึ่งเหมือนกันอยากให้น้องพิมพ์เล่าว่าที่อยู่หน้าตึก เนี่ยมันคืออะไรอืม
อันนี้ก็คือเป็นแมสคอตของมหาลัยเรียกว่า Testudo
อืม เป็นสัตว์เขาเรียกอะไรเหมือนกับเป็น
เป็นเต่าเป็นเต่าเขาเรียกว่าเต่าเทอราพินเต่าที่มันเป็นแบบปากแบบว่า ปากเอ่อคล้ายๆนกหน่อยๆใช่เป็นเป็นเหมือนสัตว์ที่มีเยอะอยู่ในแถวตรงนี้เขาเรียกมาทำเป็นแมสคอต
อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือนมัสคอตก็คือตัวนำโชคแหละอืม
แล้วก็เขา ใช่แล้วเขาก็เชื่อว่าถ้ามาลูบหัวอย่างเงี้ย จะสอบได้คะแนนดี
เออ แล้วก็จะเรียนเก่งวะหรือไง
ซึ่ง ไม่ค่อยไม่ค่อยจริงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราพูดเพื่อความสบายใจไปเท่านั้นแหละ
<chuckles> อ๋อ คนที่นี่เขาก็ยังมีความเชื่ออะไรที่อย่างนี้อยู่เนาะ
ใช่ ใจ
โอเค
ใช่ ก่อนจบเอาผ้าเจ็ดสีมาผูก
ถ้าถ้าจบ
ถ้าจบเอาผ้าเจ็ดสีมาผูก
เออ เก๋ว่ะ เออ เขาคงจะได้รู้ว่าเป็นคนไทยมานะ เดี๋ยวพี่เต้ต้องลูบหน่อยแล้วล่ะนะจ๊ะ เขาบอกว่าถ้าลูบเต่าตัวนี้แล้วจะดีใช่ไหมพี่เต้ก็ขอลูบหน่อยนะ แล้วก็หอมแก้มด้วยอืม ให้รวยๆนะ เฮงๆ
เราถึงครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางนะคะ นี่เดินมาเกือบจะครึ่งวันแล้วนะเพิ่งครึ่งทางแม่งเอ้ย แล้วเขาไม่มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์กันในนี้มีไหม
เขามีเขามีเขามีเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
สกูตเตอร์ โอ้โหสุดยอด
แต่พิมพิมชอบเดินมากกว่าเดินชมนกชมไม้ไป
เออเออพี่มันจะเดินเก่งนะ ตายแล้วฉันไม่มีรถนี่ฉันตายเนี่ย
อันนี้
อันนี้คือตึกอะไรฮะ
Edward Saint John ก็คือจะมี lecture hall มี lab
อืม
เป็น lab สำหรับเอ่อเคมีแบบว่า Gen Chem
อืม
ใช่ Gen Chem จะอยู่นี่ก็คือเด็กถ้าสมมติเรียนปีหนึ่งจะทำแบบนี้
อ๋อ
นี่เป็น
ของของพิมพ์ที่พิมพ์บอกคือเรียนจบหลักสูตรของพิมพ์เนี่ยร้อยสามสิบหน่วยกิตเดี๋ยว
ประมาณสามสิบหน่วย
อืมแต่อย่ามาเทียบกันนะ แต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วมหาลัยไม่เครดิตนับไม่เท่ากัน อย่างสมมติของเพื่อนพิมพ์เรียนอยู่แถวแคลิฟอร์เนีย
อืม เออ
ก็คือเหมือนสี่เครดิตเขาเท่ากับสองสามเครดิตพิมพ์
อ๋อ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 
มันนับไม่เท่ากัน
ก็สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่สนใจจะมาเรียนที่นี่เนี่ย บางคนภาษาอาจจะไม่แข็งแรง ก็ไปเรียนที่ อี เอส แอล โปรแกรมก่อนนะ อาจจะไปไปของที่ Mentora College ก็ได้ หรือจะไปที่ Global อี เอส แอล โปรแกรมก็ได้ แล้วก็ค่อยมาสอบเนาะ เพราะสำหรับคนที่เป็น เอฟ วัน Visa เนี่ยเต้ก็จะแนะนำว่าเนี่ย ตรงนี้แหละ เป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคนถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็สามารถหางานทำได้ทำ โอ พี ที อะไรได้นะคะ อันนี้ก็บอกเทคนิคอย่างหนึ่ง ก็เลยพามาเป็น guideline ให้ทุกๆคนดู
ตรงนี้เขาเรียกว่า Hornbeck Plaza
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีห้องสมุดอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ห้องสมุดเหมือนกัน
Hornbeck Library
ประเทศนี้เขาลงทุนกับการศึกษาเยอะมากนะคะ อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าระบบการศึกษาของเขาดีมากนะคะ อืมนี่ยังกะว่าจะไปทำคลิปวิดีโออะที่มหาลัยของของเครกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ๋อ
เป็นเกี่ยวกับกฎหมายเป็นอะไรอย่างเงี้ยหลากหลายนิดนึงแล้วก็ให้เขาพาชมพาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้เป็นบรรยากาศ ซึ่งเราไม่สามารถจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูตึกได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ประมาณนี้
ถ้าตอนเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดเขาจะเขาจะล็อกตึก
เขาจะล็อกตึกนะคะ แล้วก็พามาดูบรรยากาศประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็คุยกับน้องๆแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ให้รู้จักว่าเออโรงเรียนเป็นยังไงบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะคะ เผื่อใครที่สนใจจะมาเรียนกันจ้ะ
ใช่ไหม
เดินมานานมากใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะคะ ก็มาถึงตึกของน้องพิมพ์แล้วนะคะ ไม่น่าโรงเรียนนี้เขาถึงมีรถเมล์ในโรงเรียนนะ
ใช่เขามีรถเมล์
เยอะ ไปเดินโคตรเหนื่อยเลย
อันนี้ก็เนี่ยตึก
อยาก
Chemistry Building
อะไรนะ
Chemistry Building
อ๋อ chemistry โอเคเออเนี่ยสัญลักษณ์
ที่นี่ที่นี่มีฟาร์มอยู่ในมหาลัยด้วยนะอยู่ด้านล่างตรงนั้น
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไร
เออเลิศเนาะแต่เราคงเข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหม
เข้าเข้าไม่ได้
เออ
นี่อันนี้ตึกเคมี
นี่คือตึก
สร้างมาหนึ่งเก้าห้าศูนย์
อ๋อ ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์เห็นไหมก็จะมีจะมีตัวหนังสืออยู่ วิ่งวิ่งหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะคะ
เรียนแค่นี้ว่าถูกกระต่ายเป็นเหมือนแบบตัวอักษรกรีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เออก็คือไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรเหมือน
อ่ะนี่ดูเลยนะคะ Chemistry Building นะคะ
กัน
ก็จะมีรหัสของเขาอยู่ตามป้าย ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ แต่ข้างในนี่ใหญ่มากนะคะ กว้างขวางกินบริเวณ ค่อนข้างจะใหญ่มาก อันนี้คือตึกที่ของพิมพ์เรียน ปีนี้สองพันเท่าไหร่นะสองพัน
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ประมาณเจ็ดสิบปี ตึกนี้เจ็ดสิบปีแล้วค่ะ คุณผู้ชม ลองดูนะคะ เรียนยากไหมสาขานี้
ก็มันก็มีวิชาที่ยากวิชาที่ง่ายก็มี
เออ อืม แล้วอยากจะชวนหรืออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ถ้าเกิดสมมติอยากจะมาเรียนที่เนี่ยน้องพิมพ์สำหรับ
ที่มหาลัยนี้อะ
อ่าฮะ
ถ้ามหาลัยนี้ถ้าที่นี่เขาที่อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะที่นี่เป็นเรื่อง
อืมอืม
criminology เรียนเกี่ยวกับพวกอาชญากรรม ก็คือถ้าจบไปก็คือทำแบบว่า
อ๋อ เป็นเหมือนกับ
แบบ บีเอสไอเอฟ
นิติเวช
บี ไอ
นิติเวชวิทยาบ้านเราอะไรอย่างนี้เนาะสถาบันเคมี
ใช่ แล้วก็ com sci
อ่าฮะ
com sci ก็สูง
และสาขาพิมพ์เนี่ยสูจบแล้วเนี่ย ก็คือจะไปทำงานสายนิติเวชซะส่วนใหญ่ไหมหรือว่าเป็นอะไร
อ๋อของพี่ของพี่จะเป็นเอ่อเป็นทางแบบว่า research
เป็นทางวิจัย
เป็น research วิจัยแล้วก็ จะต่อแบบพวก health ก็ได้ครับที่นี่นะ
อ๋อ จะต่อแพทย์ก็ได้
ต่อหมอต่อทันตแพทย์ก็ได้
อ๋อ
ได้หมดแล้วก็ต่อ pharmacy ก็ได้
เออเออ ก็คือเป็น
ใช่
pharmacy ภาษาไทยบ้านเราก็เป็นเภสัชกร
ก็คือ เภสัชใช่
เออ สาขานั้น โอ้ ไปได้หลายสาขาเลยนะ แล้วพิมพ์วางแผนกับตัวเองยังไงบ้างคะ หลังจบ
ตอนนี้พี่
อีกหกเดือนปะ
ห่างอีกหกเดือนตอนนี้ก็ดูอยู่ถ้าไม่ไปในทาง
อีกหกเดือนพิมพ์ก็จะ
healthcare ก็คือไป research
อ๋อ เป็นวิจัยไป คือเมื่อตะกี้เนี่ยเราอยู่ตรงหน้าหอสมุดคือฝั่งนู้น ถูกไหม
ฮะแล้วก็เดินอ้อมปื๊ด
เราก็เดินอ้อมมา
เดินนี้ อันนี้อันนี้มาอีกถนนเส้นหนึ่งนะ
อันนี้ก็จะมาอยู่หน้าตึกอธิการบดีนะคะ จริงๆ
Administration
ซึ่ง <laughs> ขอบอกว่าสุดยอดมากนะคะ โอ้มีคนรับปริญญาด้วย เห็นไหม
ตอนนี้
กำลังมาถ่ายรูปรับปริญญาเนาะ หน้าอธิการบดีนะคะ คุณคิดดูตะกี้ฉันยืนอยู่ตรงนู้นน่ะไกลไหมล่ะ แล้วฉันมาตรงนี้เนี่ย คือแบบฉันอยากจะบอกว่าสุดยอดเลยนะคะ แบบว่าโคตรอ่ะ คือคุณเดินได้ยังไง อยากจะบอกตัวเองว่าใน ในเรื่องรอบหกปีฉันไม่เคยเดินขนาดนี้เลยนะเนี่ยแบบ
ออกกำลังกาย
ฉันจะ คือไม่เคยเดินเลย ตายแล้วทำไมเก่งอย่างนี้นะคะ แบบว่าเนี่ยเดินจากตรงนู้นเลยจริงๆนะเนี่ยตะกี้ที่เราอยู่ตรงตรงเต่าเนาะ
ไกลกว่านั้นเยอะครับเพราะเราเริ่มจาก
ใช่
หน้าตรงนู้น
สุด
หน้าร้าน
สุดยอดอะคือแบบว่าพี่เต้ไม่เคยเดินเยอะขนาดนี้เลยให้ตายค่ะ แล้วคือลงจะด้วยความว่าอยากจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็เอาอะไรมาฝากน้องๆนะคะ แล้วก็แฟนคลับของ Rakoonda เรา ก็เลยยอมมาถ่ายเดินขนาดนี้นะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่พิเศษมากอ่านน้องพิมพ์เล่าหน่อย
ก็คือเป็นโบสถ์ประจำมหาลัยที่ว่าเขาจะมีอีเวนต์มีอะไรตรงนี้ของมาคริสคริสตศาสนา แล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันจะมีเพลง
อืม
แบบว่ามันจะมีพวกระฆังมีอะไรด้านในอยู่ แล้วก็มันจะดังก้อง
อ๋อ มันก็จะดัง
ก้อง
คล้ายๆบอกเวลาบ้านเราว่าเปลี่ยนชั่วโมงเรียน แต่ว่าตีสามก็ยัง
ปีศาจก็ยังก็ยังร้องอยู่
ก็ยังร้องอยู่ และตะกี้นี้ตอนที่เราคุยกันก่อนที่จะแบบว่าอัดคลิปวิดีโอที่พิมพ์บอกว่าค่าตัวของคนที่นี่เนี่ยที่แพงกว่าอธิการบดีคืออาชีพอะไรคะ
เอ่อโค้ชนักบอล
<laughs> สุดยอดมากเลยนะ ตอนแรกนึกว่าพี่เต้นึกว่าแบบตะกี้อยู่ที่เอ่ออะไรนะบริเวณตึกอธิการบดีก็เลยคิดว่าอธิการบดีไม่น่าจะมีรายได้เยอะสุดเนาะแต่ปรากฏว่าเป็นคนนักบอล
โค้ชนักบอล
ที่ทำเงินเยอะที่สุด
มา
เราเดินกันมาเนี่ย ประมาณกินเวลาประมาณตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะคะ ก็หนึ่งชั่วโมงนี่เฉพาะเดินแบบนิดๆนะไม่ได้เดินเยอะเลยนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปแล้วนะ
แผนที่แผนที่มหาลัย
อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้
โอ้โหแล้วตะกี้เราเดินจากไหนจะถึงไหนเนาะ
เราเดินจากตรงนี้ เราเดินเข้าไป เอ่ออ้อมไปถึง
แม่งเอ้
ตรงนี้
ยเดินมาได้ยังไง แล้วก็เดินกลับมา
แล้วก็เดินอย่างนี้กลับมา
<laughs> สุดยอด
แต่ว่าอันนี้คือมาอันนี้คือครึ่ง
ถ้าทำอย่างนี้ก็จะได้ยังไง
เมื่อกี้ที่เราเดินคือครึ่งเดียวของมหาลัย
เออ
ยังมีฝั่งตรงนี้อีก
โอ้โหมันนี่คือมหาลัยที่กว้างจริงๆเลยนะ
ใช่ ฝั่งเราเมื่อกี้เราเดินถึงผ่านถึงแค่ตรงนี้
อ่าฮะ
เพราะหลังตรงนี้จะเป็นพวกตึกเอ่อตึก engineering ตึกอะไรอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
จะมีพวกเป็นหอนักเรียนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วจะมี
อ่า
recreation center ก็คือเหมือนแบบคล้ายๆ fitness มีสนามบาสมีสระว่ายน้ำจะอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ไฮโซมากเลยแบบเป็น คือเป็นมหาลัยที่แบบเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยอ่ะ
เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยใช่ แล้วนี่จะมี
เป็นนคร
stadium อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ แล้วแล้วก็ผ่านไปนั้นนิดๆหน่อยๆเนาะ
stadium ใช่ เราเมื่อกี้เราผ่านตรงนี้มาผ่านตรงนี้มา เมื่อกี้เราจะเห็นวิวนี่
ยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำที่เดินเดินกันนะคะ โอ้โหแบบสุดๆจริง
เพราะพิมพ์ว่าปกติพี่ก็ไม่ค่อยเดินไปฝั่งนี้หรอก เพราะว่าหนึ่งคือพิมพ์ไม่ได้มีเรียนแถวตรงนั้น แล้วก็ไกล
ๆอืมอืม
ใช่
สุดยอด แล้ววันนี้น้องพิมจะ recommend พี่เต็กกินอาหารข้างมอที่ไหนดีที่อร่อยในย่านนี้
อร่อย แถวนี้ถ้าร้านอร่อยก็จะมีอ่าอร่อยไทย
อ่า ร้านอาหารไทยนะคะ
อาหารไทย แล้วก็มีมีมีร้าน
คุณแม่เราคงดีใจแม่ใหญ่เราคงจะ
ร้านพิซซ่า
ร้านพิซซ่า
ใช่ต้องต้องโปรโมท
ก็มีอาหารไทยด้วยนะสำหรับคนไทยที่อยากจะมาเรียนแถวๆนี้นะ
ใช่
ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ
แต่เราถ้ามาทำงานเราจะได้กินอาหารที่จะ เป็นไทยหน่อย
เออ
เพราะถ้าถ้าเราซื้อเราก็จะได้เป็นพวกรสชาติที่คนที่นี่กิน
รสชาติที่แบบ คนที่นี่กิน
แต่ถ้าเราทำงานก็จะมีส้มตำมีอาหารใต้อาหารเหนือ
บรรดาแม่แม่ ใช่ไหมบรรดาแม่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 เราก็จะทำกับข้าวให้กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะก็เกิดว่ามาอยู่บริเวณนี้นะ
มีทุกอย่าง ถูกต้อง
ก็ถ้าอยากจะมากินอาหาร ก็มีทั้งอาหารไทย
อาหารไทยอาหาร
มีอาหารอาหารไทยก็มีเวียดนามก็มีนะคะก็
เวียดนาม เวียดนามที่นี่อาหารเยอะ
สำหรับคนที่แบบว่า อาจจะกลัวว่ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีอะไรกินนะ ก็ยังมีอาหารร้านอาหารไทยที่อยู่บริเวณนี้เหมือนกันนะคะเป็นของเอ่อน้าใหญ่ของเรานะคะ ตรงนี้ และ recommend อะไรสำหรับพี่
นี้ ถ้าถ้าพี่เต็กอะพี่เต็กหวานหวานดูเปรี้ยว อาจจะชอบนี่
ขอมา
acai bowl acai คือเหมือนเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง แล้วเขาแบบว่าไปแช่แข็งแล้วปั่น มันจะกลายเป็นคล้ายๆเหมือนหน้าตาคล้ายโจ๊กนิดนึงแต่เป็นโจ๊กแบบเบอร์รี่
เหรอ
ใช่ acai bowl แล้วก็จะมี top ด้วยหนึ่งกราโนล่ากล้วยน้ำผึ้ง
อ๋อแล้วอันอื่นนะ
ไม่อร่อย เออถ้ามี
อันนี้มันเหมือนกึ่งเครื่องดื่มนะ ใช่ไหม
มันเป็นจานเลยเป็นจานถ้วยเลยใช่แต่อันนี้ชอบเนี่ยจะเป็นอันนี้
เหรอ Banana Bowl เออ อันนี้ น่าสนใจ
banana bowl
อ่ะ ว้าว น่าสนใจมากนะคะ ร้านก็สวยด้วยนะ เนื่องจากถ่ายวิดีโอข้างในร้านไม่ได้นะ เพราะว่าพนักงานของร้านเขาบอกว่ามันเป็นอะไรอะเขาค่อนข้างที่จะกังวลใจ เขาก็เลยไม่อยากให้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็เลยวันเราก็เลยต้องซื้อแล้วก็
ใช่
pick up กลับมากินที่นี่อ่ะน้องพิมพ์เล่าหน่อยว่าอันไหนที่อันไหนของพี่อันไหนของหนู
อันนี้ของพี่เต็ก
โอเคเป็นช็อกโกแลต
อันนี้จะเป็นกล้วย มีกราโนล่า มีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
อ่าฮะ
เป็นอาหารแบบว่าเขาไว้กินตอนเช้าที่นี่นะ
อ๋อ
คนที่นี่เขากินกันเยอะอยู่กินบ่อย
กินง่ายๆ เออ
แล้วก็มีอันนี้เป็น
เดี๋ยวเรา
acai bowl เป็นคล้ายๆเบอร์รี่อันหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ปั่นแช่แข็งปั่นแล้วก็เนี่ย top กราโนล่ามีกล้วยมีอะไร
เออเดี๋ยวเราต้องชิมกันหน่อยแล้วล่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคือมันราดน้ำผึ้ง
ออก ใช่
คล้ายๆอาหารซีเรียลบ้านเราแหละ
อือฮึ
เนอะอืมเป็นอาหารสำหรับเด็กๆโอเคนะ มีธัญพืชนะคะ
นั่นเลยใช่
มีธัญพืช มีกล้วย มีสตรอเบอรี่ แล้วก็อัลมอนด์อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเนี่ย
อืมนี่ออกเป็นคล้ายๆแบบ clean นิด นึงนะ clean food
clean food คือ กินเพื่อสุขภาพ
ก
ด้วยหรือเปล่า
็กินกินเยอะก็ไม่ก็ไม่ได้ดีมันหวานอยู่
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่กินมันก็สดชื่นอยู่
อืม
มันจะสดชื่นแล้วมันก็แบบเออเบา
สำหรับคนที่นี่เบาๆนะ
ๆใช่วิตามินวิตามินก็มี
A ถึง Z เลยนะคะ มีวิตามิน A ถึง Z เลยเนี่ย นี่อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะน้องคนเยอะมากสำหรับคนที่มีข้อคำถามอะไรก็ตามนะคะ สามารถส่งเอ่อ inbox มาหาพี่เต้ได้นะคะพี่เต้ก็จะแบบว่าพยายามแนะนำข้อมูลข่าวสารที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เออน้องพิมพ์มีอะไรจะฝากบอกถึงกับแฟนรายการพี่เต้ไหมว่า สมมุติว่าถ้าอยากจะมาเรียนต่ออเมริกาควรทำยังไงอย่างที่คุยไว้ตอนแรก
คือเหมือนนี่บอกไว้ก็คือมีเอา requirement ให้ครบ แล้วก็ต้องมี
อ่าฮะ
recommendation
อือฮึ
อืมไปขออาจารย์ขออะไรมาได้
อืมอืม
recommendation แล้วก็ถ้าเป็นแนะนำคือหามหาลัยที่มีเนี่ยเป็น community
อืม
หนึ่งคือมันจะได้ไม่เหงา
อ๋อ
อย่าง
ถ้าถ้ามาอยู่เมืองนอกเนอะควรจะแบบหาอะไรที่มันไม่เหงา
ใช่มาอยู่เมืองนอก อย่างมหาลัยเนี้ยคนไทยคนไทยไม่ค่อยเยอะ
อืม
นี่ก็เลยเนี่ยไปร้านอาหารไทยจะได้แบบเออเจอคนไทยเจออะไรบ้าง
เออก็จะได้ อืม
เพราะแล้วมีเหงาเหงาเนี่ย
ใช่ ถ้ามาอยู่แล้วแบบว่าเขาเรียกไม่มีสังคมไทยไม่เจอเพื่อนคนเนาะ ถ้าเกิดมาแล้วอะต่างมาอยู่ต่างประเทศนะคะมาอยู่นานๆบางทีเนี่ยมันจะเหงาเพราะฉะนั้นก็ลองดูลองดูแล้วกัน
อืม
แล้วก็เผื่อจะเป็นอีก choice หนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่อยากจะศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ ก็ทักทายมาได้ที่ Rakoonda ดอท เน็ต นะคะเราก็จะพยายามหาข้อมูลข่าวสารดีๆแล้วก็ชีวิตของคนไทยในอเมริกาจริงๆนะคะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้กันยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายกันนะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
บนบนโทรศัพท์
น่าจะเข้าอยู่ จากโบสถ์ที่เราเดินมาตะกี้นี้นะคะ เป็นโบสถ์ที่เราเดินผ่านไปตะกี้นี้นะคะ ในทุกชั่วโมงเนี่ยก็จะมีเสียงเพลง แล้วก็จะดังแบบนี้ เป็นเพลงแบบนี้ตลอดเลยกันไหมหรือว่าเป็นเพลงเพลงเดียวปะคะหรือเป็นเนี่ย
เพลงเพลงนี้ทุกทุกชั่วโมงเลย
เหรอ เงียบๆเนิบๆเนอะเป็นเสียงนี้ ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะในย่านนี้จริงๆนะคะ